มาตั้งแต่สมัยเป็นผู้จัดการฝ่ายนะคะก็ได้เติบโตรู้แต่ว่าเป็นนึกถึงโรงแรมที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวไทเกอร์นิวประจำวันพุธที่ 10 กันยายนพุทธศักราช 2557 โฮมโปรเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง
สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณชรินดาธรรมขันคุณเราเนี่ยเราจะใช้ น้องๆที่เป็นพนักงานที่เป็นคนจังหวัดนั้นๆ
มอบโครงการห้องน้ำของหนูให้แก่เด็กในจังหวัดเชียงใหม่
ค่อนข้าง 90% พยายามที่จะให้เหมือนโครงการคือ
เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2557 นางสาวอรพินสิริจิตเกษตร
รักบ้านเกิดคือคนไหนอยู่สาขาไหนก็จริงแต่ว่าฉัน
ผู้จัดการทั่วไปสายพัฒนาการตลาดลูกค้าสัมพันธ์ บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนกล่าวว่าโฮมโปรได้เดินหน้าตอบแทนสังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง
เกิดจังหวัดนี้อยากจะกลับ
ผ่านโครงการห้องน้ำของหนู ประเดิมส่งมอบห้องน้ำมาตรฐาน SAS ให้แก่ 4 โรงเรียนได้แก่
มาตั้งแต่สมัยเป็นผู้จัดการฝ่ายนะคะก็ได้เติบโตรู้แต่ว่าเป็นนึกถึงโรงแรมที่นี่นะคะ
โรงเรียนวัดสันคยอม โรงเรียนวัดทรายมูล โรงเรียนบ้านแม่ย่อยและโรงเรียนบ้านสีงาม
สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณชรินดาธรรมขันธ์คุณมีเราเนี่ยเราจะใช้
รวมแล้วจำนวน 51 ห้อง
น้องๆที่เป็นพนักงานที่เป็นคนจังหวัดนั้นๆ
โดยใช้งบประมาณกว่า 3 ล้านบาท บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนหรือโฮมโปร
ค่อนข้าง 90% พยายามที่จะให้เหมือนโครงการคือ
เป็นผู้นำธุรกิจศูนย์รวมวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร
รักบ้านเกิดคือคนไหนอยู่สาขาไหนก็จริงแต่ว่าฉัน
จัดพิธีส่งมอบโครงการห้องน้ำของหนู
เกิดจังหวัดนี้อยากจะกลับ
ให้กับโรงเรียนระดับประถมศึกษา 4 แห่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์และสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีให้แก่นักเรียน โดยได้รับเกียรติจากดร.รัตนภูมิโนสุ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต
มาตั้งแต่สมัยเป็นผู้จัดการฝ่ายนะคะก็ได้เติบโตรู้แต่ว่าเป็นนึกถึงโรงแรมที่นี่นะคะ
2 และนายแพทย์ไพศาลธัญญาวิชกูล
สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณชรินดาธรรมขันธ์คุณมีเราเนี่ยเราจะใช้
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
น้องๆที่เป็นพนักงานที่เป็นคนจังหวัดนั้นๆ
ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ ณโรงเรียนบ้านแม่ย่อย
ค่อนข้าง 90%พยายามที่จะให้เหมือนโครงการคือ
จังหวัดเชียงใหม่
นะครับได้ดำเนินการมาตั้งแต่
ที่โรงแรมราติล้านนาริเวอร์ไซด์สปารีสอร์ทเชียงใหม่
เดือนกรกฎาคม กันยานี้นะครับ
ได้มีการจัดอบรมเพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารด้วยภาษาต่างประเทศ
ก็มีโรงเรียนไป ก่อนนะครับ วัน
แก่บุคคลในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง
ของ คณะผู้จัดอบรมขอเรียนเชิญท่าน
โดยมีนายนาวินสินทุสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติมอบสัมภริธิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม ณ ห้องเชียงรุ้ง ชั้น 2 ที่โรงแรมราติล้านนาริเวอร์ไซด์สปารีสอร์ทเชียงใหม่ ผู้บริหารเชียงใหม่ซูอควาเรียม
ที่แล้ว เพราะทุกปีเราขาดทุนหมด
ยอมรับขาดทุนสะสมมานานกว่า
หลังจากเราเปิดมาเนี่ย
6 ปีหรือคิดเป็นจำนวนเงินกว่า
เราเจอเสื้อเหลือง
70 ล้านบาท หลังเสนอบอร์ดให้องค์การสวนสัตว์เชียงใหม่มาหลายชุด วอนเห็นใจช่วยเหลือ ถึงผ่าวิกฤตทุกปัญหา ยังไร้การพิจารณา วอนรัฐบาลใหม่เห็นใจช่วยเข้ามาดูแล เพราะเชียงใหม่ซูอควาเรียม เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย และได้ดำเนินการโดยคนไทย 100% นายนฤทัศน์เจริญเศรษฐศิลป์ ผู้บริหารและก่อตั้งเชียงใหม่ซูอควาเรียม ซึ่งตั้งอยู่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ออกมากล่าวต่อผู้สื่อข่าวถึงสภาพปัญหาการดำเนินงานมาตลอด 6 ปีที่ผ่านมา ขาดทุนมาทุกปี รวมแล้วกว่า 70 ล้านบาท โดยมีการเสนอแผนการต่างๆ ให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และบอร์ดองค์การสวนสัตว์พิจารณาเข้ามาช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีการรับพิจารณาช่วยเหลือใดมาตลอด กลับถูกเพิกเฉยมาตลอดทั้ง 6 ปี เกิดปัญหาวิกฤตจากโรคระบาดต่างๆ อาทิโรคไข้หวัดหมู โรคไข้หวัดนก โรคซาร์ โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ และปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาจนถึงล่าสุด ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง ส่งผลต่อการเก็บรายได้เข้าชมที่จะต้องจัดส่วนแบ่งให้กับองค์กรสวนสัตว์ตามข้อสัญญา แต่อย่างไรก็ตาม ถึงการเกิดปัญหาก็ยังมีการปรับปรุงงบกว่า 10 ล้านบาท ถึงจะประสบปัญหาในการขาดทุน รัฐบาลและเอกชนจากประเทศจีน กลับให้ความสนใจ และให้เข้าไปดำเนินการออกแบบและก่อสร้างที่เมืองคุนหมิง เพราะเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย ที่สำคัญในการดำเนินการทุกอย่างเป็นฝีมือของคนไทยทั้งหมด เพราะจากปัญหาที่เกิดขึ้น ทางองค์การสวนสัตว์กลับไม่มีแผนช่วยเหลือ ไม่ว่าจะปรับลดค่าเข้าชม ลดการหักเงินรายได้เข้าองค์กรสวนสัตว์ แม้กระทั่งการทำตลาดต่างๆ ก็ไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ เพราะต้องรอทางสวนสัตว์อนุญาตก่อน แต่ก็ไม่เคยได้รับการสนับสนุนมากนัก เพราะพื้นที่เชียงใหม่ซูอควาเรียม ตั้งอยู่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ จนทำให้ต้องหาเงินจากด้านนอก เข้าไปแก้ปัญหา มาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะอดทนแบกรับต้นทุนได้มากนานแค่ไหน เพราะรายจ่ายต่อเดือนก็เกือบ 2 ล้านบาท จากค่าใช้จ่ายทั้งหมดในตอนนี้ หวังให้ทางคสช.และรัฐบาลชุดใหม่เห็นใจนำแผนการช่วยเหลือเข้ามาพิจารณา
จริงๆแล้วเชียงใหม่ซูอควาเรียมเนี่ยตั้งแต่เปิดมา 6 ปีเนี่ยเราสะสมการขาดทุนมาประมาณไม่ต่ำ60-70 ล้านบาทตั้งแต่ 6 ปีที่แล้วเพราะทุกปีเราขาดทุนหมด หลังจากเราเปิดมาเนี่ย เราเจอเสื้อเหลืองเสื้อแดงหวัดหมูเจอวิกฤตการณ์ทางการเมืองทาง crisis ต่างๆคิดว่าเราอยากให้ภาครัฐเพราะเราตั้งอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่ในองค์ขององค์กร สวนสัตว์แห่งประเทศไทยโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ เราเคยขอร้องขอความช่วยเหลือกับทางกระทรวงทรัพย์กับองค์กรสวนสัตว์ให้ช่วยเหลือเรามาหลายครั้ง แต่ยังไม่มีการตอบรับดีเท่าที่ควรถ้าทาง รัฐบาลยังปล่อยให้เราสะสมขาดทุนขนาดนี้ไปเรื่อยๆในอนาคต ทางเชียงใหม่ซูอควาเรียมไม่รู้จะมีจุดยืนได้ขนาดทนได้ขนาดไหน